สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ พวกเราจะพาเพื่อนๆไปฉีดวัคซีนกันนะคะ โดยที่พวกเราจะเดินทางโดยรถไฟฟ้านะคะ พวกเราเดินทางมาที่สถานี รถไฟฟ้ารังสิตนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆเดินทางมาถึงนะคะ ก็จะถึงจุดคัดกรองนะคะ แล้วเราก็สามารถนะคะเดินเข้าไปแลกหรือเข้าไปซื้อตั๋วได้นะคะ โดยจุดบริการข้างหน้าเลยนะคะ
这次我真的睡着了。
หลังจากที่เราได้เหรียญมาแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปข้างในกันนะคะ โดยใช้เหรียญนะคะ แตะเข้าไปนะคะ เมื่อเราเดินทางมาถึงสถานีกลางบางซื่อนะคะ เราก็จะเห็น จุดต่างๆนะคะ ที่พี่ๆเขาให้บริการไว้นะคะ เราสามารถเดินไปตามป้ายได้เลยนะคะ
我真的睡着了。
ก่อนที่เราจะออกนะคะ อย่าลืมนะคะ หยอดเหรียญนะคะ เพื่อที่จะออกไปนะคะ จุดบริการข้างหน้านะคะ จะเป็นประตู1นะคะ ประตู1ประตู2นะคะสำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการฉีดไฟเซอร์นะคะ ฉีดวัคซีนของไฟเซอร์ก็สามารถ อยู่จุดบริการของวัคซีนของไฟเซอร์ได้นะคะ ส่วนวัคซีนของโมเดอร์นานะคะ ก็จะเป็นประตูที่3กับประตูที่4กันนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปประตูที่3กันเลย เมื่อเพื่อนๆเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะโชว์ลิงก์นะคะที่ เราได้ลงทะเบียนไว้ให้กับเจ้าหน้าที่ดูนะคะ จากนั้นเราก็กรอกเอกสารแล้วก็สามารถเข้าไปฉีด วัคซีนได้เลย หลังจากที่เราทำการฉีดวัคซีนเสร็จแล้วพวกเราก็จะกลับบ้านกันนะคะ โดยการที่ซื้อตั๋วนะคะเหมือนเดิมนะ หลังจากนี้พวกเราก็จะกลับไปพักผ่อนกันนะคะ เพื่อนๆหลังจากที่พวกเราได้รับวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ เดินทางโดยปลอดภัยนะ แล้วก็มีความสุขกับการเดินทางกับการฉีดวัคซีนนะคะ บ๊ายบายสำหรับพวกเรากลับก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
这次我真的。